ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้ววันนี้นะคะ พบกันพิเศษสุดๆอีกแล้ววันเสาร์นะคะ วรดาผ้าครามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้สินค้าก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ช่องวรดาช่อง YouTube วรดาผ้าครามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ขายผ้าครามสกลนครโดยตรงนะคะ จะมีผ้าหลากหลายนะคะ จะมีหลายแบบผ้าพิมพ์ลายก็มีผ้าครามแท้ก็มีผ้าที่แบบว่าใส่สบายๆก็มีนะคะ อย่างเช่นวรดาคุมอยู่นี้เป็นผ้าครามแท้สกลนครนะคะ วรดาจัดโปรอยู่ตอนนี้ห้าร้อยแปดสิบราคาเต็มเก้าร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าครามแท้สกลนคร ท่านใดสนใจท่านอยากได้ก็ทักทายมานะคะ วรดาก็ยินดีขายให้ท่านนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามายินดีขายนะคะ ยินดีขายทุกคนนะคะ ขอให้ท่านทักทายมา ขอให้ท่านพูดแบบว่าอยากได้สินค้าชัดเจนเราก็จะพูดคุยกันนะคะ เราก็จะจัดสินค้าล็อกให้ท่านเลยนะคะ โอเค พ่อแม่พี่น้องค่ะ ทุกคนเข้ามาวรดาก็กราบขอบพระคุณที่มาอุดหนุนและมาซื้อสินค้าตลอดนะคะ ขอให้ท่านพูดชัดเจนนะคะ ว่าท่านอยากได้อะไรอะไรนะคะ เพราะเราจะได้จัดแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ สินค้าบางอย่างเราก็มีในร้าน สินค้าบางอย่างมีลงคลิปไปแล้ว เราก็ขายในร้านก็มีแบบประมาณนั้น ขอให้ท่านทักทายมานะคะ แล้วข้อสำคัญเวลาพูดคุยขอให้ท่านพูดคุยให้เราจบนะคะ ว่าท่านชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบไม่เป็นไร เราสามารถเอาออกขายให้คนอื่นได้นะคะ แต่ท่านก็ต้องรักษา กติกานะคะ คือว่าถ้าท่านว่าท่านจะเอาก็คือต้องเอานะคะ ถ้าท่านไม่เอาก็ไม่เป็นไร แต่ต้องบอกเราตอนนั้นนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ วันนี้วรดาก็จะมายกให้ท่านเป็นผ้าดักแด้และผ้าเข็นมือนะคะ ในราคาถูกนะคะ ยกให้เลย ปกติผ้าดักแด้รุ่นนี้เพจอื่นที่อื่นขายเจ็ดร้อยเก้าสิบแต่วรดาขายราคาพิเศษเพียงห้าร้อยเก้าสิบท่านใดสนใจทักเลยนะคะ ยกให้ท่านเลยนะคะ เป็นผ้าดักแด้ใยไหมสีสวยงามแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะวรดาจัดโปรให้เลยนะคะ เพียงห้าร้อยเก้าสิบนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ในราคานี้สินค้าบางครั้งก็ไม่สามารถขายราคานี้ได้ห้าร้อยเก้าสิบสินค้าวรดาไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพ สินค้าดักแด้ใยไหมนะคะ สวยจัดโปรให้ท่านนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ พิเศษ number หนึ่งนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักมา มันมีขอบขาวนั่นพื้นหนึ่งใบนู้น สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายสินค้าของเรามีชัดเจน ข้างล่างข้างนอก สีขาวเนี่ยนะ อันเดพันอยู่นั่นเด ในมือน่ะเออ เด เออ เรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ เราพร้อมแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ พิเศษ ห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นชิวๆสินค้าดีมีคุณภาพไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะวรดาไม่ซื้อผ้าเหมา วรดาซื้อผ้าคัดเกรดมาตลอดนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบแบ่งปันท่านเลยนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะ สีสวยลายงามผ้าทุกผืนคัดเกรดมาแล้วไม่มีผ้ามีตำหนิมีแต่ผ้าที่ว่าคัดเกรดมานะคะวรดาก็ให้ท่านนะคะพิเศษเบาๆง่ายๆห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านใดอยากได้สินค้าที่คุณภาพนะคะคุณภาพมาเลยค่ะวรดาผ้าคามขายสินค้าสินค้าถูกต้องทุกผืนทุกชิ้นนะคะไม่มีโกหกนะคะมีแต่ตรงปกตลอดนะคะสินค้าห้าร้อยเก้าสิบจากราคาเต็มเก้าร้อยนะคะเราให้ห้าร้อยเก้าสิบจัดโปรแบ่งปันให้ท่านนะคะจัดโปรแบ่งปันให้ท่านห้าร้อยเก้าสิบนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะแล้ววรดาขอเรียนพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งเรียนแล้วเรียนอีกนะคะว่าเราวรดาไม่ได้เก็บปลายทางนะคะโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะสินค้าตรงปกวรดาไม่เคยโกหกลูกค้าซื่อสัตย์นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ค่าส่งก็เหมือนเดิมนะคะผ้าห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาทต่อหนึ่งรอบช่วงนี้วรดามีกระเป๋านะคะก็มาขายกระเป๋าราคาถูกก็ค่าส่งห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะโอเคนะคะนี่ก็สวยสวยงามมากนะคะเรื่องนี้เป็นเหลืองขมิ้นนะคะสวยงามแท้แน่นอนเราก็มาจัดโปรแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะจัดโปรแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะราคาพิเศษราคามิตรภาพเลยนะคะจัดโปรสุดๆให้เลยนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะคะสินค้าของเราไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น สินค้าของเราไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะขอให้เราดูสินค้าด้วยนะคะบางครั้งบางคนก็จะเปรียบเทียบราคาท่านอย่าเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบคุณภาพนะคะชัดเจนนะคะเราก็พิเศษให้ท่านห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะ มาอีกอันนี้นะคะอันนี้ชมพูหวานเดี๋ยววรดาจะเอาไปถ้าไม่มีใครเอฟเดี๋ยววรดาจะไปตัดกระโปรง ต่อสะโพกนะคะมาขายเพราะว่าวรดาตัดมาขายหมดแล้วนะคะขายหมดทุกตัวแล้วอันนี้ยกไปก่อนนะคะถ้าท่านใดสนใจเอาเลยนะคะสวยแต่ถ้าท่านมาไม่ทันวรดาจะไปตัดกระโปรงต่อสะโพกสวยงามมากนะคะอันนี้วรดาก็ยกพิเศษให้ท่านเพียงห้าร้อยเก้าสิบเหมือนเดิมนะคะ สองสาม อันนี้ number สี่นะคะ number สี่นะคะท่านดูคลิปไหนคลิปนั้นนะคะราคาแต่ละคลิปขอท่านฟังราคาด้วยแล้วก็พิเศษให้ทุกคลิปนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะเรามาแบ่งปันจัดให้พิเศษเลยห้าร้อยเก้าสิบนะคะ มาอีกสีเหลืองนี่ยิ่งสวยนะคะ อันนี้เนื้อนิ่มมากนะคะ เนื้อนิ่มสวยค่ะ เนื้อนิ่มนะคะ สวย ผ้าดีมีคุณภาพนะคะ เราก็มานะคะ พิเศษเลยตั้งสูงสุดกว่าเพื่อน มันได้ขอแต่มันไม่หัก อันนี้นะคะ เรามาพิเศษให้เลยนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะคะ เอาผ้าใส่ก่อน ก็ต้นไม้ตั้งสูงสุดก็ถูกแล้วไง อันนี้ number ห้านะคะ สุดยอดเลยนะคะ สวยเหลืองนะคะ อันนี้เหลืองขมิ้นสวยจริงๆ เหลืองขมิ้นแล้วก็โอเค แบ่งปันให้ท่านนะคะ พิเศษห้าร้อยเก้าสิบแบ่งปันท่านพิเศษพิเศษเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ พิเศษเลย กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตร แต่สองเมตรกว่าอยู่แล้วค่ะ ขนาดกว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะคะ แต่สินค้าจริงๆสองเมตรกว่าโค้งให้ไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อันนี้ก็สวยท่านดูเชิงดูลายของเขางามแต้งามว่านะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านสุดๆ ผ้าตัวนี้ไม่ใช่ผ้าตกเกรดไม่ใช่ผ้าตกเทนนะคะ ไม่ใช่ผ้าที่ขาดคุณภาพขาดน้ำหนักนะคะ ผ้าอันนี้แน่นตึกเลยนะคะ ดูนะคะ ดิ้นได้งามๆนะคะ เพราะเราขายสินค้าอยู่ในเกณฑ์กติกาคือสินค้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีสินค้าตกเกรดไม่มีสินค้าที่ตกค้างเอามาเลยนะคะ เพราะเราขายไปเรื่อยๆซื้อมาขายไปนะคะ วรดาพิเศษเลยนะคะ number หกนะคะ number หกอันนี้เราก็มาแบ่งปันให้ท่านเหมือนกันนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรจัดโปรพิเศษให้ท่านเลยห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วเรายังมีผ้าชุดตัวนี้เหลืออยู่หนึ่งชุดนะคะ ผ้าชุดตัวนี้เหลืออยู่หนึ่งชุดสวย ใครจะเป็นเจ้าของนะ สีม่วงสวยงามมากผ้ากว้างหนึ่งเมตร ยาวสี่เมตร ลายสองเมตร สีสองเมตร จริงๆผ้าชุดนี้ขายพันแปดพันเก้าเราขายเพียงหนึ่งพันสองร้อยท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะหนึ่งพันสองร้อยบาท สินค้าของเราแท้แน่นอนตรงหน้าปกนะคะ สินค้าโอเค สีม่วงสวยนะคะหนึ่งพันสองร้อยบาท ผ้าดักแด้ใยไหมเกรด เอ นะคะหนึ่งพันสองร้อยบาท ผ้าดักแด้ใยไหมเกรด เอ เราขายพิเศษให้ท่านนะคะ ในคลิปนี้เราจะรวมใส่กันนะคะ จะเป็นผ้าเข็นมือเพิ่งมานะคะเพิ่งมาวรดาจะยกให้ท่านนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือเป็นลายใหม่นะคะ เดี๋ยววรดายกให้ท่านเลยนะคะ เนี่ยมีทั้งหมดตอนนี้เหลืออยู่ห้าผืนนะคะผืนอื่นๆก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ มีเท่าที่โชว์อยู่นี่นะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัด ผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะห้าร้อยห้าสิบพิเศษเลยนะคะ อันนี้เป็นครึ่งท่อนสวยงามมากนะคะ number แปดนะคะ ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือครึ่งท่อนนะคะ สวยค่ะ ตัวนี้สวย สินค้ามีโอเคนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบบาท เรามีครึ่งท่อนมาสามผืนจะขายไปแล้วหนึ่งผืน เหลือสองผืนมีแต่ลายงามๆเราก็มาแบ่งปันไปเลยนะคะ สวยนะคะ ให้ท่านพิเศษนะคะห้าร้อยห้าสิบท่านดูเชิงดูลายของเขาเลยนะคะ สวยค่ะ ดูเชิงดูลายของเขาเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ใส่ไม่ต้องซับกาวนะคะ ใส่สบายสบาย number เก้านะคะ เราก็จัดโปรแบ่งปันให้ท่านสุดๆเหมือนกันห้าร้อยเก้าสิบท่านใดสนใจทักทายเข้ามาได้นะคะ เรายังเหลือลายมงกุฎเพชรอยู่สองผืนนะคะ เราจะยกให้ท่านเลยนะคะ อันนี้ลายมงกุฎเพชรนะคะ ใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ ลายมงกุฎเพชรนะคะ ขอให้ท่านดูนะคะ สินค้าทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายนะคะ สินค้าทุกอย่างมีแท้แน่นอน เราพร้อมจัดส่งและแบ่งปันให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ให้ราคาพิเศษนะคะห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้น จริงๆฝ้ายเข็นมือตัวนี้ต้องขายผืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ เราให้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นเหมือนกันแต่คนละลายนะคะ อันนี้ก็สวยสวยสวยเอกลักษณ์ของเขาก็งามนะคะ ตัวนี้เป็นหมี่หลองนะคะ นี่ค่ะ ให้ไปเลยนะคะ ให้ไปเลยพิเศษห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นหมี่หลองง่ายๆไปเลยนะคะ ให้ท่านไปเลยนะคะห้าร้อย ห้าสิบนะคะ พิเศษไปเลย number สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ number สิบเอ็ดนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ใส่ดีเนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ ตัวนี้ แล้วเรามาอีกนะคะ อันนี้มงกุฎเพชรเหมือนกันแต่จะเป็นคนละเหลี่ยมนะคะ ท่านต้องดูเพชรก็จะมีหลายเหลี่ยมหลายแบบแบบ เห็นไหมคะ เหลี่ยมน้อยเหลี่ยมใหญ่ไม่เหมือนกันนะคะคำว่าเพชรหัวเพชรก็มันจะไม่เหมือนกันนะคะ อันหนึ่งหัวใหญ่อันนี้หัวเล็ก บางอันก็หัวเหลี่ยมเยอะ บางอันก็หัวเหลี่ยมน้อยประมาณนี้นะคะเลยเรียกว่าลายมงกุฎเพชรโอเค number สิบสองเราก็มาแบ่งปันท่านเหมือนเดิมสุดๆพิเศษพิเศษ เต็มที่ห้าร้อยห้าสิบแบ่งปันท่านพิเศษนะคะ ท่านใดสนใจทักมา ท่านใดอยากได้สินค้าตรงหน้าปกโอเคนะคะ ครบนะคะ ทุกคลิปในวันนี้ ทุกผืนในวันนี้วรดาก็ยกให้ท่านพิเศษแล้วนะคะ พิเศษสุดๆ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน วันนี้เราจัดโปรให้ท่านทั้งสองคลิปหากท่านใดสนใจทักมา ถ้าท่านอยากได้ผ้าตัวนี้ก็โอเคนะคะ สวยงามเป็นผ้าคามแท้สีตะโกนะคะวรดายังแบ่งปันจัดโปรห้าร้อยแปดสิบนะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าของวรดานะคะ ท่านก็ดู อี พี นะคะ แล้วก็โทรหาวรดาได้นะคะ สินค้าของวรดาเก็บเงินก่อนนะคะ โอนเงินก่อนไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ วรดาก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนและเอื้อเฟื้อต่อวรดามาตลอดนะคะ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ ก็บางวันก็อัดคลิปไม่ทันเนาะฝนลงมาก่อน ก็ขอให้ท่านดูคลิปที่ลงไปแล้วก็แล้วกันนะคะ ก็ทักทายมาทุกอย่างสวยทุกอย่างมีจริงถ้าท่านต้องการก็โทรมาทักมาแคปส่งมาให้วรดานะคะ วรดาก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ